กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนล้านนาอันรุ่งเรือง มีเจ้าชายรูปงามองค์หนึ่งพระนามว่า เจ้าชายอินทวร ทรงเป็นกษัตริย์แห่งนครหิริภุญชัย ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาสามารถและความเมตตา แต่ทว่าพระองค์กลับทรงเบื่อหน่ายชีวิตในวัง จึงมักปองพระองค์ออกไปเที่ยวชมเมือง และสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอยู่เนืองๆ ในคราวหนึ่งที่พระองค์เสด็จออกประพาสต้น พระองค์ได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านผู้เลอโฉมนามว่าดารารัตน์ นางมีน้ำเสียงไพเราะเสนาะหู ขับขานบทเพลงพื้นเมืองได้อย่างจับใจ เจ้าชายอินทวรทรงตกหลุมรักดารารัตน์ตั้งแต่แรกพบ แต่ด้วยฐานันดรศักดิ์ที่แตกต่างกัน พระองค์จึงได้แต่แอบเฝ้ามองและคอยช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆ วันเวลาผ่านไป ความรักที่เจ้าชายอินทวรมีต่อดารารัตน์ยิ่งทวีขึ้น จนในที่สุดพระองค์ตัดสินใจสารภาพรัก แต่ดารารัตน์กลับปฏิเสธ ด้วยรู้ดีว่าความรักระหว่างเธอกับเจ้าชายนั้นเป็นไปไม่ได้ หม่อมฉันเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา มิอาจเอื้อมไปถึงพระองค์ผู้สูงศักดิ์ได้เพคะ ดารารัตน์กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าชายอินทวรเสียพระทัยอย่างมาก แต่พระองค์ก็เข้าใจในเหตุผลของดารารัตน์ พระองค์จึงตัดสินใจสละราชสมบัติออกบวชเป็นฤาษีและใช้ชีวิตบำเพ็ญเพียรอยู่บนดอยคำ เพื่อหวังลืมความรักที่มีต่อดารารัตน์ ณ ที่แห่งนั้น พระองค์ได้ค้นพบพระธาตุดอยคำ ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตามตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล ฤาษีอินทวรได้บูรณะพระธาตุและสร้างวิหารขึ้นใหม่ เพื่อเป็นที่พำนักและบำเพ็ญภาวนา ท่านได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการศึกษาพระธรรมและสั่งสอนชาวบ้านให้ดำรงชีวิตอย่างถูกต้องจนเป็นที่เคารพรักของผู้คนทั่วไป ฝ่ายดารารัตน์เมื่อทราบข่าวการสละราชสมบัติของเจ้าชาย ก็รู้สึกเสียใจและผิดหวังในตัวเอง เธอจึงตัดสินใจขึ้นไปบนดอยคำเพื่อขอพบเจ้าชาย แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าเจ้าชายได้กลายเป็นฤาษีไปเสียแล้ว ดารารัตน์ได้แต่เฝ้ามองฤาษีอินทวรอยู่ห่างๆ ด้วยความรักและอาลัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ดารารัตน์ได้ล้มป่วยลงและเสียชีวิต วิญญาณของเธอได้กลายเป็นดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์บานสะพรั่งอยู่ทั่วดอยคำ ฤาษีอินทวรเมื่อเห็นดอกไม้สีขาวเหล่านั้น ก็รู้ว่าเป็นดวงวิญญาณของดารารัตน์ พระองค์จึงตั้งชื่อดอกไม้นั้นว่าดอกคำ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่บริสุทธิ์และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาบนดอยคำจนสิ้นอายุขัย หลายร้อยปีต่อมา ณ หมู่บ้านเล็กๆเชิงดอยคำ มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งชื่อคำปันกับจันหอม ทั้งสองรักกันมากและสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แต่แล้ววันหนึ่งคำปันต้องจากจันหอมไปค้าขายต่างเมือง ก่อนไปเขาได้มอบแหวนวงหนึ่งให้จันหอมเป็นของแทนใจและสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอในเร็ววันเวลาผ่านไปเนิ่นนาน คำปันก็ยังไม่กลับมา จันหอมเฝ้ารอคอยด้วยความหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีข่าวลือว่าคำปันเสียชีวิตแล้ว จันหอมเสียใจมาก เธอตัดสินใจขึ้นไปบนดอยคำเพื่อขอพรจากพระธาตุให้คำปันไปสู่สุคติ ขณะที่จันหอมกำลังสวดมนต์อธิษฐานอยู่หน้าพระธาตุก็มีชายชราลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ชายชราบอกกับจันหอมว่าคำปันยังไม่ตาย แต่ถูกพ่อค้าใจร้ายจับตัวไป และขังไว้ที่เมืองห่างไกล ชายชรายังบอกอีกว่า ถ้าจันหอมอยากช่วยคำปัน เธอต้องเดินทางไปทางทิศตะวันออก จนกว่าจะพบเจดีย์สีทอง ซึ่งเป็นที่คุมขังคำปัน จันหอมไม่รอช้า เธอออกเดินทางตามคำบอกของชายชราทันที ระหว่างทาง เธอต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งป่าดงดิบ สัตว์ร้าย และโจรผู้ร้าย แต่ด้วยความรักที่มีต่อคำปัน และความเชื่อมั่นในพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุดอยคำทำให้เธอมีพลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป ในที่สุดจันหอมก็เดินทางมาถึงเจดีย์สีทอง เธอพบคำปันถูกขังอยู่ในนั้นจริงๆ ด้วยความช่วยเหลือของชาวบ้านละแวกนั้น จันหอมจึงสามารถช่วยคำปันออกมาได้สำเร็จ ทั้งสองเดินทางกลับมายังหมู่บ้านเชิงดอยคำ และแต่งงานกันใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ลูกหลานฟัง พร้อมกับย้ำเตือนว่าความรัก ความเชื่อมั่น และความศรัทธาในพระธาตุจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคใด ๆ ไปได้ และนี่คือเรื่องราวความรัก ความศรัทธา และตำนานแห่งพระธาตุดอยคำที่ยังคงสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งความเชื่อ และความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุที่คอยปกปักรักษาผู้คนในดินแดนล้านนาแห่งนี้ตลอดไป